โอ้โหโอ้โหโอ้ เอกเอกเอก เรียบร้อยเสียสมชาย โอ้เกือบตกบ่อครับ เกือบตกหลุม เนี่ยอีกคันดันไว้คันนี้จะเข้ามาช่วยแต่ว่าท่านเปาเอาตัวให้รอดก่อนนะ เอาแล้ว เอาแล้ว แมคโครกระติด แมคโครกระติด เรียบร้อยท่านเปาท่านเปาสู้ๆเอา เอา
เอาบางคนแหม
เดี๋ยว จ้างหาร้อยฟ้าออกเร็วเร็ว
เอาเงินมาหาร้อย
เอาไปก่อนออกก่อนเขาจะมาให้
จ้างหาร้อยจ้างหาร้อยเอาไปครบ เอามา
เอาไป ไป ไป โอ้ยเหนื่อยแล้ว
คืนเด้อไม่คืนเด้อ นี่ก็มองเลี้ยวนี่บอกฟ้าบันดาล
โอ้โหดมากโหดมาก
จะละกันจะละกันจะละกัน
เป็นไง
ก็ได้ขาของวะ
ฮะ
ก็ดีใจกันแล้วว่าจะได้อยู่งาน
พี่มันแข็งเด้ทั้งพุ่นมันนอน
ดีใจว่าจะได้อยู่งานเอาให้สองเลยมันว่า
คันคันเอาคันเอามือออกมันเป็นหยังบ่
สองวันเที่ยงว่าได้
ฮะ คันเอามือออกเป็นหยังบ่เนี่ย
บ่
ไม่พุ่นแล้ว
เป็นยังไงบัดนี้
แล้วลองเอาออกแล้ว
เอาออกเออเอาออกได้กันแล้วก็ยกด้ำน้อยนึงประคองประคองไว้อย่าให้มันล่มให้ได้ยินออก
มันมันติดอันนี้แล้วมันบ่ล่มหรอกแต่ว่า
แมนแมน
แล้วยังไงบัด
ดินมันอัดงัดถังน้ำมันมันน่ะถัง
อ๋อ
มันต่ำละเด้ล่ะทางนั้นน่ะมันปูดินแล้ว
บ่ยกน้อยนึงมันเป็นแผ่นพีเดี๋ยวมันก็ไหลจวกแล้ว ประคองไว้ประคองไว้บ่ให้มันล่มไปซื้อ เอา
มันยางบ่ได้น้ำลารถค่อย
มันขาเพิ่นบ่ได้เด้นั่นเพิ่นก็ติดคือกันนั่น
มันติดได้เลยนะ
ติดคักๆล่ะนั่นหลุมคักๆล่ะบางนั่นน่ะขี้ตมอ่ะ
นี่แต่กี่ตุ้มน้ำ
เออ
มันดูด
ตมที่เฮาขนมานั่นล่ะนี่ทิมไว้บางนี้เรามันหลุมเก่านำ
ขึ้นเลยไปเลย
เรียบร้อยจังไดก็เรียบร้อย
มันดูดเลยว่ะโคตรโต
เอิ้นเอิ้นอ้ายมาโคเอิ้นอ้ายมา
ได้ได้ได้
มันเข้ามาไม่ได้หรอก
รถต้องอยู่ท่านั้นเอาตูดมันไหมงายปุ้งกีดึงถอยหลังไปพุ่น
เออหงายปุงกี
อ่า
ชวนแม่มึงหงายปุงกีชวนมันเป็นบ่
บ่มันบ่ไปอันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้พิการอันนี้พิการทางหนึ่งย่างมาได้
หลังมันเป็นหยัง
คันย่างได้มันอยู่ย่างไปแล้วนี่
อ่า
โอ้ยอาคุณพ่อเนี่ยมึง อู้ด่าไม่เขาเลย
ไปท่านเปาไป หน่วยกู้ภัยก็จะจะล่วง
ใช่ตูดมันเลย
มันติด
ตอนนี้มันตู้เดิม ตอนจะเข้าตู้ไปเลยตู้ไปเลยก็ต่อเลย ก็ตรงตรงเลย
เออไปเขาดึง
ติดแล้วท่านเปา
ไปเขาดึง
เอาเลยเอาเลย
ไปเขาดึงนั่งนา
เมื่อวานหนูนี้ก็รถไถไปแล้วคันหนึ่ง วันนี้ก็รถเรา
มูนิปุ้ยบันเทิงศิลป์
เอาคันเบาก็บ่รอดหรอกวันนี้เอา
เอาเอาคันเขียวไปยืนกันนั่นสิก็ได้กูว่านี่ให้มันก็คงนี้อยู่แหละ
บอยมันบ่ได้ อย่าเอาเข้าไปเลยบอย บ่ต้องไปโยงบ่ต้องไปโยงมันที่วุ่นวายไปเอาเอาบักของดีมาดีกว่า อย่าอย่าเลยอย่าเลย
ไปเดี๋ยวที่ไปแพ็คกูอีกละ
เออมันที่เดือดร้อนทีมงาน พดปูให้เราอยู่นั่นดีแล้ว
มีคอนเทนต์อีกแล้ว
เอาละทีนี้ เอาละ เอายังไงล่ะทีนี้
ยวน อยู่ลาบลี่เนาะจังสี่แล้ว ล่างสียกดำกี่ต้มผ้าแลนรถนี้ลงไปเลยวะ
เออ
ดูเบิ้ลกันขนาด
คันเบาเอ้ยเพื่อคันเบา เบาก็บ่รอด
มันถ่าเล่าว่าได้เด้เล่าเขามาบ่ได้เรามีแต่สิออกตอนนี้ ถ้าออกยังออกว่าได้อยู่นั่นน่ะ
ออกไปคุณเลย ทำเป็นโค้งตรงนี้มัน
คันเบาก็เอา
ดึงกันออกไปคุณเลย
เออ ไปท่านเปาไป
แองเด้คุณถามเลย
ไป ไป
บ่ไปไปไม่ได้หรอก
ลงแล้วลงแล้ว
แบบนี้เนาะ ต้องเอามาคุยขั้นคุยเปิดออกต้องเปิดฟัง แล้วก็ดึงไปคุณเลย
เอาพี่โมมาพี่โมมายืนทางนั้นเกาะเจ้าขึ้นก่อนเราก็จังค่อยซอยตัวนั้นแม่นบ่
แม่น อ้วน
ว่าว่า อ้วนบอกมันมารถถึงแน่นั่น
สบายละ
บอกมันมารถถึงนะ
เอาไม่รู้จะดูฝั่งไหนแล้ว งานนี้มันโหดครับ เพราะว่านี่คือทีมงานฟ้าบันดาล ของแท้ นี่ โดนทุกคันนะมันต้องโดนทุกคัน ยิ่งดิ้นยิ่งจมนะ
บ่ต้องดิ้นหรอกเขาให้เขาเปิดทั้งพุ่นแล้วดึงออกไปพุ่นเลย
มันบอกเล่าฟังอยู่บ่ท่านเปาอ่ะ ท่านเปาท่านเปา ว้าวว้าว ตอนนี้ก็พยายามดิ้นอยู่ท่านเปา เอาเอา วุ่นวายเลยครับ ทั้งหกล้อทั้งแบคโฮ ท่านเปาท่านเปาท่านเปาเดี๋ยวให้ไอ้มาเคลียร์ให้ พ่อพ่อ พ่อพ่อไอ้มาแล้ว ยังอีกยังไม่เลิกอีก เดี๋ยวให้พี่โมมาช่วย แกก็ดื้ออยู่นะเนี่ย ท่านเปาเนี่ย เอา พยายามจะกดตัวให้ลอยแต่มันไม่ลอยดินมันดูด ดูด ดินดูด มันไม่เชิงว่าดินล้วนนะมันเป็นโคลน เป็นโคลนผสมดิน ทีนี้ฐานยืนเนี่ยมันไม่อยู่ตรงนี้มันเป็นหลุมเดิมนะครับหลุมเก่าที่ขุดแบบลึกเลย ทำหลุมเอาไว้ให้กับหกล้อได้มาหย่อนตูดเทดิน อ่าพอมันเต็มมากๆก็ขยับไปที่ใหม่ก็ถูกโยนโคลนโยนเนี่ยดินเปียกๆเนี่ยเข้ามาอัด พอเข้ามาอัด รถแบคโฮเดินเข้ามามันก็เรียบร้อยอย่างที่เห็นแล้วครับ ตอนนี้พี่โม่กำลังมา ฝั่งของครูไอซ์ แท็กไม่หมุนอีก โน่นครับมาแล้วครับพี่โม่ พี่โม่มาแล้ว พี่โม่ได้เข้าฝั่งนี้ หิ้วตูดขึ้นก่อน มีอีกคันคอยดัน เอายังไง วางแผนดีๆ นี่ก็ไม่ยอมหยุดเลย อ่ากำกับครับเสี่ยสมชายกำกับการแสดง โอเคยัง อ้าวอ้าว โอ้โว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 ้ อีกอีกอีก โอ้สุดยอด สุดยอดสุดยอดเยี่ยม ไอ้ไอ้มาช่วยแกหน่อยเนี่ย ช่วยท่านเป่าด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้มาซอย ใจเย็นใจเย็น เนี่ยแกก็ใจร้อนอย่างเงี้ย มาครูไอ้มาช่วยท่านเปา เรียกได้ว่าติด ติดแล้ว อย่างนี้ติด เมื่อกี้นี่เกือบตกหกล้อ ไปโคได้ติด อ้าวเกี่ยวปุ้งกีครับ นิ่งไว้ท่านเปานิ่งไว้ ติดดินที่เท อ่าเรียกได้ว่าติดดินที่เทครับ ขุดโคลนมาเทมันก็เกิดปัญหา เดือดร้อน อย่างที่เห็น เอาใจช่วยเอาใจช่วย เนี่ยที่สำคัญเนี่ยโซ่มันไม่หมุนนี่แหละ พยายามจะปั่นโซ่ครับท่านเปา อ่าอ่าลอยแล้ว อย่างนั้นแหละ เออปั่นได้อย่างนี้ก็ ส่งสัญญาณที่ดี เตรียมตัว เกี่ยวรอบสอง ไป เนี่ยมันมุดไปเรื่อยแล้วครับ โอ้ค้ำสลอยเลย เอาดินมาลองแท็กครับ ไม่ให้มันเอียงข้างใดข้างหนึ่ง พร้อมยัง พร้อมแล้วไป ปลอดภัย ปลอดภัยแล้ว บายพี่โม่ อ่าหัวเคลียร์พื้นที่ให้ด้วย ท่านเปานี่เดินลำบากอย่าลงมาอีกนะ ไอ้ที่ลงมานี่ก็จะมาช่วยหกล้อแหละ แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ นะครับ เกิดเหตุการณ์ซะก่อน กลายเป็น อ่า หน่วยกู้ภัยประสบภัยซะเอง อ่า แมคโครทุกคันเนี่ยมาอยู่ที่นี่หมดแล้วไม่มี ไม่มีคันไหนอยู่ในบ่อเราก็ต้องรอนะครับหกล้อจอดรอไปก่อน เคลียร์พื้นที่ไปก่อน
ดับอยู่แต่มองเสียงกับพ่อ
เจ้าดันไว้ท่านบ่หกล้อ
เออดันดันด่านไว้ท่าน
คันเจ้าว่าดันไว้นี่คือ
คือล็อกบึ๊บเคลื่อนได้เลยแมน
ล่มเลยเนาะ อ๋อหมายถึงเขาถอยมาเจ้าเอาปุงกีไว้ล่ออยู่แล้ว
แมน
นี่ ถ้าเกิดว่าได้เจ้านี่เรียบร้อย
หงายท้องเลย
<laughs> อ๋อนี่ครับ ดันไว้ทันแล้วก็อยู่ท่านั้นเลยไม่ได้เอาออก
แมน แมนกระเป๋าเพิ่นก็ดูดูมาจากทางหุ่นเลยมาลงลุมนี่
อ่า ท่านเปาเห็นก็ออกจากดันมาลงนี่กับมาอยู่นี่ นี่แหละบรรยากาศ เอาลุย ไป เอาตากออกไอ้วะเจ้า ลุยต่อ ปลอดภัยแล้วเดี๋ยวให้เขาเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วเราค่อยเท เจอกันใหม่ครับ